สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องเบิร์ดคุง Channel นะครับวันนี้ก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับเบิร์ดใน LINE เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาอัปเดตอีเวนต์นะครับเป็น อีเวนต์นะครับประจำสัปดาห์นี้เนาะก็มาวันพฤหัสนะครับ ก็แน่นอนนะครับเป็นอีเวนต์ Pick Up นะครับซึ่งอีเวนต์ Pick Up เนี่ยปกตินะเพื่อนๆมันก็จะมาก่อนลูกอมดาวนะเพื่อนนะจากสถิติที่ผมเคย เจอมาหรือว่าเล่นเกมมาเนี่ยนะครับจะมีอีเวนต์ Pick Up ก่อนนะครับถึงจะเป็นลูกอมดาวแต่รอบเนี้ยนะครับเขาเอาลูกอมดาวมาก่อนแล้วค่อย Pick Up เนาะก็ หลังๆมานะครับเกมเศรษฐีค่อนข้างที่จะเดาทางได้ยากนะครับเพื่อนเพราะว่าการที่เอาอีเวนต์เข้ามาเนี่ยนะบางทีเราอาจจะ เขาเรียกว่าอะไรอะเมื่อก่อนนะเพื่อนเขาจะเอาตาม step ใช่ไหมเอาแบบเหมือนเดิมมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับแต่พอมาหลังๆเกมเศรษฐีค่อนข้างที่จะ ทำให้เรารู้สึกว้าวตลอดนะครับว้าวทุกอีเวนต์เลยนะอะไรไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นได้นะเพื่อนนะ แล้วก็เห็นแวบๆนะครับมีการอัปเดตแผนที่ใหม่ด้วยเร็วๆนี้นะก็ไม่แน่ใจนะครับว่า อัปเดต patch ครั้งนี้นะครับจะเป็นตัวละครใหม่ ประจำเดือนเข้ามาเลยหรือเปล่าหรือว่าอาจจะเอาตัวละคร ยำมาก่อนนะครับยำ skill มาก่อนแล้วค่อย อมีอัปเดตย่อยอีกทีหนึ่งนะครับก็ค่อยติดตามกันแล้วกันเนาะอันนี้ผมก็ไม่ได้รู้ข้อมูลอะไรมาเยอะแยะหรอกนะครับโอเคนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูอีเวนต์กันหน่อยแล้วกันนะครับว่า มีอะไรเข้ามาบ้างนะครับแล้วก็มีตัวละครตัวไหนที่กลับมาเลหลังบ้างเนาะ อ่ะก่อนอื่นนะครับขออนุญาตพาไปดูร้านค้ากันก่อนเลยแล้วกันนะครับร้านค้า flash sale นะครับเป็นร้านค้า ของ costume แล้วก็ ตำนานนะครับซึ่งถ้าเราซื้อตำนานนะครับเราก็จะได้ costume ด้วยนะ หรือว่าซื้อ costume ได้ตำนานวะเออซื้อ costume นะครับแล้วก็ได้ตำนานด้วยนะครับอันนี้ก็ดีเลยนะครับปกติถ้าซื้อ costume บวกตำนานเนี่ยนะครับเพื่อนมันก็จะได้ในราคาแปดร้อยเก้าสิบเก้านะแต่รอบนี้ก็เอามาลดราคานะอันนี้ก็อยู่ที่ สามวันนะครับประมาณประมาณสามวันเนาะอืม ก็คุ้มแหละนะครับ เดี๋ยวผมมา อธิบายให้ฟังนะครับว่าตัวละครในอีเวนต์เนี้ยตัวไหนน่าจัดนะครับโอเคสำหรับผู้เล่นใหม่แล้วก็ผู้เล่นที่ ยังไม่มีตัวละครดีๆเล่นสักตัวเนี่ยเดี๋ยวผมมาแนะนำตามแบบฉบับของเบิร์ดคุงแล้วกันเนาะ โอเคนะครับเราไปต่อกันที่ร้านค้าลึกลับกันเลยนะ อันแรกนะครับเป็นการลดล้างสต็อกนะเพื่อนนะลดราคาพิเศษนะครับ ก็จะเป็นการเขาดาวอัปเดตนั่นเองเนาะเขาก็เอามาลดนะ หนึ่งพันห้าร้อย เพชรนะครับในราคาหกสิบเก้าบาทอันนี้ก็ถือว่า คุ้มแหละนะครับเพื่อนๆคุ้มเลยเนาะ ใครที่มีเพชรน้อยๆนะครับก็สามารถจัดได้แพ็คนี้นะครับเพื่อ เตรียมเพชรนะครับในอีเวนต์อัปเดตครั้งนี้น่าจะมีอะไรเยอะแยะมากมายให้เพื่อนๆได้ จัดกันนะครับค่อนข้างที่จะใช้เพชรเยอะเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าอีเวนต์ใหญ่มาทีไรเนี่ย มันแบบ คือมันเอาอีเวนต์หลายๆอย่างเข้ามารวมกันในการอัปเดตนะเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นตัวละคร จี้เครื่องรางพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็เตรียมเพชรไว้ให้พร้อมนะครับ ต่อมานะครับเป็นร้านค้า ลดล้างสต็อกอีกเหมือนกันนะเพื่อนเป็นการเอา skill นะครับเป็น skill เสริมเนาะก็ตัวนี้จะอยู่ที่สองวันนะครับในราคาหกสิบเก้าบาทนะเป็น buff ป้องกัน marble นะครับป้องกันการขโมย marble ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะก็ถือว่าเยอะเลยทีเดียวนะครับเทียบเท่ากับตัวของฮิลดาเลยนะเพื่อนนะอืมใครที่แบบมีตัวละครอย่างเอลลินอย่างเงี้ยนะครับก็ซื้อ buff ใส่ให้น้องเลยนะถ้ามีป้องกันการขโมย marble ขึ้นมาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเก่งเลยนะครับ อ่าต่อมานะครับเป็นการขายนะครับแพ็ค กุญแจนะครับก็รอบนี้เนาะแน่นอนว่ามันเป็นการ pick up นะครับวัตถุดิบที่ต้องใช้ในการตามหาการ์ดตัวละครเนี่ยนะครับจะต้องใช้กุญแจเนาะตาม ที่เคยมีมานะครับรูปแบบของการ pick up นะครับนะอันนี้ก็จะการันตีอยู่ที่สามชิ้นนะครับ ในราคาเก้าสิบเก้าบาทนะ อันสุดท้ายนะครับก็เป็นแพ็คการ์ด Pick up Super Premium นะครับ บวกสามนะครับคูณห้านะอันนี้ก็คุ้มเลยนะใครจะทำอีเวนต์นะครับก็สามารถจัดกันได้เลยนะครับ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเรามา ดูกันดีกว่านะครับว่ามีตัวละครตัวไหนที่เข้ามาเลหลังกันบ้างใน อีเวนต์ Pick Up รอบนี้นะเอ๊ะ เพื่อน ตำนาน ลิลลี่ ลองก้ายังอยู่อีกเหรอ เดี๋ยวนะมันถึงวันที่ยี่สิบสองเดือนสอง ว้าวถึงวันพฤหัสหน้าเลยเหรอ โอ้โห คืออยู่นานมากเลยนะเพื่อนๆปกติเขาอยู่แค่อาทิตย์เดียวนะแต่ ลิลลี่วองก้านะครับอยู่ถึงสองสัปดาห์เลยนะก็ ค่อนข้างที่จะนานเหมือนกันนะเนี่ยอืม หากันยาวๆไปเลยนะครับแน่นอนว่าใครที่ทำอีเวนต์ลิลลี่ลองก้าเนี่ยผมว่าปิดแน่นอนนะกว่าจะถึงอาทิตย์หน้าเนี่ยเก็บสะสมเพชรไปเรื่อยๆเนี่ยปิดแน่ๆนะครับ อ่าอีเวนต์นี้ผมก็ผ่านแล้วกันเนาะเพราะว่าได้อธิบายไปเรียบร้อยในอีเวนต์รีวิวนะครับ ต่อมานะครับเป็นการแลกเปลี่ยนตัวละครตำนานนะก็รอบนี้มีตำนานมาเยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น แบมบิน่านะครับตัวละครสายวิกสุดแกร่งนะตอนนี้นะผมให้เป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับ ต่อมาเป็นเทพีไนกี้นะครับแล้วก็อีโวยอมลานะครับเป็นพลิ้วนะครับแล้วก็ ไกอานี่ยังมาอีกเหรอ ไกอานี่ไม่น่าหาแล้วนะเพื่อนนะ อ่ะนะครับมาดูกันนะว่ามีตัวละครอะไรเข้ามาบ้างเนาะตัวแรกครับเป็นแบมบิน่านะครับต่อมาเป็นไนกี้นะ แล้วก็เป็นสวีทขี้มุนนะครับ อ่ายอมล่านะครับแบ็กวินเทอร์นะครับแล้วก็ แวมไพร์ดีดี้นะครับแล้วก็น้องพลิ้วนะ มีไกอานะครับมี เอลิเซ่นีออนนะครับ มีจีนี่นะอิมมอร์ทัลจีนี่นะครับแล้วก็มีจูนี่จูน่านะครับ เอ่อจูนี่จูน่านี้ไม่น่าหาแล้วนะครับ อิมมอร์ทัลจีนี่ก็ไม่น่าหาอันนี้ก็ เอลิเซ่ก็ไม่น่าหานะครับไกอาก็ไม่น่าหาพิว คือถ้าแบมบิน่ามาพิวก็ไม่น่าหาแล้วนะครับ แวมไพร์ดีดี้ก็ไม่น่าหานะครับแบ็กวินเทอร์ก็ข้ามนะครับผ่านเนาะ ในอีเวนต์นี้ที่น่าหาที่สุดเลยผมเชียร์ถ้าเป็นสายวิกนะครับแนะนำเป็นแบมบิน่านะส่วนสายล้มเนี่ยผมให้เป็นสวิตขี้มนแล้วก็ยอมลานะครับ ส่วนไนกี้เนี่ยผมมองว่า น้องแอบเล่นไม่ได้แล้วอะเพื่อนๆนะครับถ้าไปเจอเอลลีนนี่ก็คือแบบ ไม่ได้เลยนะเออ อ่ะ ส่วนตัวนี้นะครับเป็นกล่องแบบเลือกอัญมณี costume นะก็สามารถ สุ่มหา costume ได้นะไม่ต้องซื้อไงเพื่อนๆนะครับก็เก็บสะสมนะครับหรือว่าสุ่มหาวัตถุดิบนี้เลย อืม สะสมกุญแจครบห้าสิบดอกนะครับมาเลือก costume ได้เลยนะสำหรับคนที่ ไม่อยากใช้เงินในการเติมนะครับก็นั่นแหละนะ สะสมพวกนี้นะครับ เอ่อตัวนี้เป็นกล่องแบบ เลือกเหรอ costume แบบเลือกนะ อืมแบบเลือกตัวนี้ไม่มี แบบมิน่า อ่ะส่วนตัวนี้มีแบบมิน่า เอ๊ะ มันต่างกันยังไงวะ แบบเลือกแบบเลือก อัญมณี costume อ่ะอันนี้ top เนาะ อ๋ออันนี้เป็นคอส top อันนี้เป็นคอสอะไรอะ ตัวเก่า ตัวนี้แบบเลือกไหม อันนี้ก็แบบเลือกนี่ใช้ใช้สี่สิบกุญแจเนี่ย อันนี้ สามสิบกุญแจก็ อ๋อโอเค อ่ะ อ่ะโอเค ก็ตามนี้เลยแล้วกันนะครับเพื่อนๆ อ่าต่อมานะครับเป็นอีเวนต์ อันนี้อีเวนต์อะไรเอ่ยอีเวนต์เขาดาวนะครับก็สะสม เอ่อตัวนี้เขาน่าจะแจกทุกวันปะเพื่อนๆนะครับสะสมรับเพชรเนาะแล้วก็สามารถเอามาสุ่มเลือกตัวละครสุดฮิตได้นะตรงนี้นะ โหมีตัวละครที่น่าสนใจเยอะมากนะครับ แต่ไม่ได้หรอกนะเพื่อนนะ <laughs> โอเค อีเวนต์การเล่นนะครับก็แจกเป็น เอ่อ แพ็ค super premium นะครับ Pick up เนาะอย่าลืมมาเล่นละกัน Tourism นะครับ LINE Victory แล้วก็ Triple Victory นะพวกนี้นะครับ ก็จะได้การ์ดวัตถุดิบไปนะ วิธีการสุ่มนะครับก็มาในหน้านี้เลยนะครับเป็นการสุ่ม Pick up นะครับในราคาสามร้อยห้าสิบเพชรนะครับกับเก้าร้อยนะ ส่วนตัว Lily Wonka ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะเพื่อนๆนะ Pick up นะครับอ่ะ Pick up เนาะ ถ้าผู้เล่นใหม่นะครับ ผมแนะนำว่าถ้ารอได้ ผมแนะนำให้ข้ามนะครับ ข้ามรออีเวนต์อัปเดต แผนที่ใหม่นะครับ น่าจะเป็นวันพฤหัสหน้านะครับ รอได้รอนะ เผื่อมีตัวละครดีๆมารอบนี้นะครับ คือตัวละครที่แนะนำรอบนี้นะครับ รอบที่มารอบนี้เนาะ ลดราคา แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อัญมณี costume จูนี่นะครับ อัญมณี costume จูน่า โอ้โห ลดเยอะมากนะครับ เหลือ เก้าสิบเก้า บาทนะ ก็ใครที่อยากทำ costume ให้น้องนะครับ <coughs> ขอขออภัยนะครับ คือ costume คือพวกนี้มันเล่นไม่ได้แล้วแหละนะครับ อ่ะ มันเล่นไม่ได้แล้ว ถ้าเทียบกับ meta ปัจจุบัน แต่ว่าถ้าอยากสะสมนะครับ ก็สามารถทำได้นะ ใครที่มีตัว อี โว หรือว่ามีตัวตำนานอยู่แล้วนะครับ ก็จัดคอร์สใส่ให้น้องได้ในราคา เก้าสิบเก้า บาทเนาะ อืม อ่า หน้านี้ก็เป็นการซื้อแพ็คนะครับนะ อันนี้ก็จะใช้เงินแก้ปัญหานิดนึงนะ ใครที่มีงบนะครับ ก็ไม่ปิดหรือว่ามีเพชรน้อยก็สามารถมาจัดแพ็คตรงนี้ได้เลยนะครับ ลดราคาพิเศษนะครับ เขาดาวอัปเดตเนาะ ในราคา ห้าร้อยสี่สิบเก้า บาทนะครับ เป็นแพ็ค costume นะครับ ใครที่อยากได้ costume อะไรนะครับ ก็มาจัดในหน้านี้ ส่วนอันนี้เป็นลดราคาพิเศษอีกเหมือนกันนะครับ สำหรับตัวละครเก่าเนาะ ไม่ว่าจะเป็นคิมุน พลิ้ววินเทอร์นะครับ อะไรอีกอะแจวอนนะครับ อ่า โทพาสซัมเมอร์นะ พวกนี้จัดได้นะครับ ในราคา สามสี่เก้า เนาะ ส่วนตัวนี้จะเป็น อ่า พวก เอลีน มีเอลีนไหมวะ เดี๋ยวผมไปดูให้นะครับ ว่ามีเอลีนไหม costume ตัวนี้นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นเขาดาวอัญมณีนะ อืม อัญมณีเก่าและนะครับ ของสวีทคิปมุนนะ ของอะไรนะ ซินดี้นะ พวกนี้ถูกนะ อืม แล้วก็มีแพ็คแสงแห่งตำนานนะครับ อืม ของไนกี้ของแบมบิน่าพวกนี้นะ ส่วนถ้าเป็นของพลิวของไกอาก็จะถูกลงหน่อยนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท เนาะ โอเค ประมาณนี้นะครับ background ก็ไม่มีอะไรอัปเดตเข้ามานะครับ ส่วนเฟรมก็เหมือนเดิมเลยนะครับ ไม่มีรอบนี้นะครับ ลูกอมดาวนะครับ มีมาขายนะ เอ่อ pick up นะครับ อืม หนึ่งแพ็คเหรอ ในราคา หมื่นแปดพัน แล้วก็ อ๋อ หนึ่งแพ็คบวกสามนะครับ กับ หนึ่งแพ็คบวกหนึ่งเนาะ ก็ผมว่าเก็บลูกอมดาวไว้ดีกว่านะ อืม อ่ะ โอเค ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะเพื่อนๆนะครับ รอบนี้ มีแค่การ์ด Pick up แหละนะ ส่วนจี้นี่ก็แอบมี spoil มาแล้วนะครับ เป็นจี้ใหม่เนาะ แต่ยังไม่รู้ความสามารถนะครับ เพราะว่าเห็นแวบๆนะเพื่อนๆ เห็นแวบๆ โอเคครับ เดี๋ยวเรา มาวิเคราะห์กันดีกว่านะครับ ว่าตัวละครที่มาในรอบนี้นะครับ เหมาะกับผู้เล่นใหม่หรือว่า ผู้เล่นคนไหนนะ อ่ะ ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ย มีเพชร เยอะนะครับ ควรจัดตัวไหนเนาะ หรือว่าควรข้ามดีนะครับ เดี๋ยวอันนี้เบิร์ดคุงก็จะมาวิเคราะห์ให้ ได้ฟังกันแล้วกันนะครับ ตามแบบฉบับหรือว่าความคิดส่วนตัวของผมเองนะครับเพื่อนๆนะ อืม อ่ะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไป วิเคราะห์กันเลยแล้วกันเนาะ อ่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นผมขอดู อัญมณีแป๊บหนึ่งนะครับ ว่า costume แบบเลือกมันมีของตัวอะไรบ้างเนาะ การสุ่มแพ็กการ์ดซูเปอร์พรีเมียมนะครับ หรือว่าการ์ด Pick up เนี่ยนะครับ โอกาสที่จะได้กุญแจนะครับ ก็ประมาณ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ได้ตัวละครระดับ S ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ตัวละครระดับ S บวก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในบรรดาตัวละครระดับ S บวก มีโอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ได้ตัวละครระดับ Evo นะครับ อ่า Evo นี่ก็จะเป็นพวก Evo White Rain Sweet L Sweet Mimian นะครับ ซาโฮ เป็นตัวละครเก่าๆนะ อืม แล้วก็จะมีตัวละครที่แบบ สามารถเล่นได้ในปัจจุบันก็มีอาจจะมีพลิ้วนะครับ มีพลิ้ว ศูนย์จุดศูนย์สอง นะ มีคิมูน วินเทอร์ นะครับ เอลินบอส ผู้พิพากษาโนบิด วิกริต ซินดี้ เอมเมอร์ทัล เทอร่า นะครับ เลวาเทียน แจวอน ไกรทอง นะครับ ดีดี้ เกรตา อิมมอร์ทัล จีนี่ แวมไพร์ ดีดี้ อ่า พวกนี้นะครับ ตามนี้เลยนะ อ่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตพาไปดู costume กันหน่อยดีกว่านะครับ ว่า มันมีอะไรมาให้เลือกบ้างนะครับ แสงแห่งตำนานที่ให้เลือกในอีเวนต์นี้นะครับ ลดราคา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ อ้าว สวยแล้ว เซิร์ฟเน่าอีกแล้วนะเพื่อนๆ โอเค โห สงสัยคนแบบเข้าอีเวนต์เยอะนะ อ่ะ แสงแห่งตำนานมีให้เลือกของแบมบิน่ากระต่าย แบมบิน่ากวางนะครับ เทพีไนกี้ แล้วก็ยอมลานะครับ อืม แล้วก็ แสงแห่งตำนานลดราคา S หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะมีของพิวแล้วก็ไกอานะครับ ส่วนอัญมณี costume top นะครับ ให้เลือกหนึ่งอย่างนะครับ มีของใครบ้าง มี costume คริสต์มาสแบมบิน่านะครับ มีนักรบเทพีไนกี้นะครับ แล้วก็ อัญมณี costume นักรบไนกี้แบบเชิญนะครับ ก็ไนกี้มาสองเวอร์ชันเลยนะครับ แล้วก็มียอมลา อัญมณีจอมราชันยอมลานะครับ แล้วก็มี costume ยอมลา จอมราชันยอมลาสองนะ อันนี้มันต่างกันยังไง เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ คอร์สยอมลานะ อัญมณี costume ที่ดีที่สุดนะครับ ก็แบบเลือกนะ มีของ คิมุน พิว วินเทอร์ แจวอนนะครับ มีโทพัสซัมเมอร์เนาะ อ่า แล้วก็พวก costume ของตัวเก่าๆนะครับ แบ็กวิน อ่า นี่เป็นอัญมณีนะครับ ของ อ่า ซินดี้สายไหมนะครับ มีสวีทคิมุนนะครับ มีแบ็กวินเทอร์ มีเอลิเซ่นะครับ มี costume ไกอานะ อืม ก็ประมาณนี้เลย ถ้าใครที่มีตัวละครอย่างตำนานแจวอ เออไม่ใช่แจวอนี่ยอมลาอยู่แล้วเนี่ยนะครับ ผมแนะนำนะเพื่อนนะ ถ้ามียอมลาอยู่แล้วเนี่ย ผมแนะนำให้ทำ เออเดี๋ยวนะ ถ้ามียอมลาอยู่แล้วนะครับ คือคอร์สยอมลาเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมมาบอกแล้วกันว่าคอร์สไหนมันดีเนาะ อ่ะ คอร์สยอมลานะ มันมีจริงๆมันมีสามคอร์สนะครับ มีคอร์สยอมใดด้วยเนาะ แต่คอร์สหนึ่งกับคอร์สสองเนี่ย ของยอมลาเนี่ยนะครับ เออเดี๋ยวนะ ยอมลาเนี่ย ผมแนะนำนะครับ ใครจะทำยอมลานะ แนะนำให้ทำเป็นคอร์สเวอร์ชันสองนะครับ เป็นคอร์สโลซูเปอร์นะเพื่อน คือยอมลาเนี่ย คอร์สเรียกทุกวันนี้ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะครับ อืม ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะสำหรับผมนะ ผมก็ทำคอร์สเรียกไปนะ ตัวเนี้ยนะครับ อืม ไม่ใช่ดิ คอร์สเรียก ถ้าจะทำยอมลาทำคอร์สสองนะ อืม ทำโล่ดีกว่า มีโล่เล่นง่ายเยอะเลยนะครับ อืม ประมาณนี้นะ ส่วนไนกี้ก็แล้วแต่ชอบเลยนะครับ ส่วนตัวก็แนะนำเป็นคอร์สแสงจันทร์นะครับ โอเค มานะครับ มาวิเคราะห์กันดีกว่าว่าตัวละครไหนเหมาะกับใครนะครับ ถ้าผู้เล่นใหม่นะครับ แนะนำถ้าจะทำอีเวนต์จริงๆนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยมีจี้เท่าไหร่นะ ผมแนะนำให้ทำแบมบิน่านะครับ ทำไมถึงแนะนำให้ทำแบมบิน่า เพราะว่าแบมบิน่าเนี่ยเขาเก่งด้วยตัวเขาเองนะครับ ไม่จำเป็นต้อง ไม่จำเป็นต้องใช้จี้เยอะนะครับ บางคนไม่มีจี้แม่งยังวิกได้เลยนะครับ มันครบจบในตัวละครมันอยู่แล้วนะครับ ส่วนส่วนแบมบิน่ามันมีสองเวอร์ชันให้เลือกเนาะ แบมบิน่ากวางกับกระต่ายนะครับ ก็เพื่อนๆชอบแบบไหนก็เลือกแบบนั้นเลยนะครับ ส่วนตัวก็แนะนำเป็นตัวที่มีป้องกันการขโมยมาเบิลนะครับ น่าจะเป็นกระต่ายปะ เดี๋ยวแป๊บ อ๋อ ป้องกันการขังคุก ไม่ใช่ป้องกันการขโมยมาเบิลอ่ะส่วนตัวแนะนำเป็นกระต่ายนะครับนะ อีกตัวหนึ่งเนี่ยมันจะสร้างเกล็ดหิมะนะครับ ก็แล้วแต่ละกันเนาะว่าใครชอบแบบไหนอะนะครับ ใครชอบเอฟเฟกต์พื้นที่ก็จัดเป็นเกล็ดหิมะไปนะครับ จัดกวางไป ใครที่แบบสายป้องกันก็ทำกระต่ายนะครับ แต่ตัวเนี้ยผมเชียร์เลยนะครับ แล้วคอสถูกด้วยนะ ห้าร้อยกว่าบาทเนี่ยแนะนำเลยนะครับ โอเค ไนกี้นะ คือตั้งแต่เอลรินมานะครับ ไนกี้นี่แทบจะไม่เห็นเลยในลีกนะครับ รวมไปถึงการเล่นปกตินะครับ แทบจะไม่เจอนะ ค่อนข้างที่จะแพ้หลายตัวละครนะครับ ไนกี้นะ ก็ใครที่อยากได้โมเดลสวยๆ ก็จัดได้นะ ส่วนถ้าใครจะเอาเก่งๆเลยเนี่ย ผมว่าไนกี้ใน patch ปัจจุบันนี้แทบจะไม่ไหวแล้วนะครับ เจอฮิลด้า เจออะไรพวกนี้ก็สู้ยากเลยนะ อืม ถ้าจะทำตัวละครสายล้มเก่งๆเนี่ย ผมแนะนำให้ทำยอมลาแล้วก็ทำคอร์สสองนะครับ ยังเล่นได้อยู่นะเพื่อนนะ ส่วนไกอากับพริ้วเนี่ยตัดไปได้เลยนะครับ อืม เอาง่ายๆเลยนะ ใครชอบสายวิกจัดแบมบิน่า ใครชอบสายล้มจัดยอมลานะ โอเค ประมาณนี้นะครับ ส่วนใครที่อยากได้สายล้มจริงๆนะครับ ก็แนะนำนี่เลย สายล้มเก่งๆนะ แต่ว่าต้องเติมเยอะหน่อยนะครับ เติมทั้ง costume เติมทั้ง เอ่อจี้นะครับ ต้องจัดลิลลี่ลองก้านะครับนะ โอเคเนาะ แต่ถ้าใครงบน้อยหน่อยก็จัดยอมลาก็ได้นะครับ ประมาณนี้ ผู้เล่นใหม่แนะนำไหม ผู้เล่นใหม่ อีเวนต์ Pick Up เนี่ย ผมจะบอกเสมอว่า ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพื่อนๆ ไม่ค่อยแนะนำผู้เล่นใหม่ อีเวนต์ Pick Up นะ มันเป็นอีเวนต์ดูดเพชรอะนะครับ คือคุณต้องมีเพชรประมาณ สามหมื่น up อะนะครับ คุณถึงจะแบบอุ่นใจอะในการทำอีเวนต์นะ ถามว่า สองหมื่น หรือ หนึ่งหมื่น เนี่ยมันปิดเว้นได้ไหม มันก็ปิดได้แหละ แต่ถ้ามันไม่ปิดขึ้นมาเนี่ย เราเองนั่นแหละจะเสียดายเพชรนะครับ แต่ถ้าเรามีเพชรเยอะนะครับ ตุนไว้เนี่ย เราก็สบายใจนะ ถ้าจะตั้งใจทำอีเวนต์จริงๆเนี่ย เพชรต้องมีพร้อมนะครับ แล้วอย่าลืมว่าเนี่ยมันจะมีแผนที่ใหม่อัปเดตเข้ามาแล้วนะครับ แล้วก็มันจะเป็นการเคาน์ดาวน์ของ patch ใหม่นะครับ เขาก็จะปิดปรับปรุงเซิร์ฟ แล้วก็ผมไม่แน่ใจว่ามันจะมาพร้อมตัวละครตัวใหม่ไหม หรืออาจจะมีตัวละครตัวอื่นกลับมาก่อนนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นเลหลังฮิลด้าก่อนหรือเปล่าอะไรเงี้ย คือคาดเดายากมากนะครับ หลังๆเนี่ยเกมเศรษฐีคาดเดายากมาก นอกเนื่องจาก เจ เอ็ม เนี่ยทำแบบเซอร์ไพรส์เราหลายรอบมากนะครับ ตั้งแต่รอบที่ฮิลด้าเนี่ยอยู่ดีแม่งมาเลยนะครับ เอลลีนเข้ายังไม่ถึงเดือนเลยนะครับ ฮิลด้ามาแล้วนะครับ พอฮิลด้ามาเสร็จนะ ก็ เป็นอีเวนต์ลูกอมดาวอ่ะเพื่อนนะครับแทนที่จะมี Pick up มาก่อนนะเป็นลูกอมดาวมาก่อนเนี้ยนะครับลูกอมดาวเพิ่งได้สองเดือนเองปกติ สถิติลูกอมดาวมาสามเดือนอย่างเงี้ยนะครับอ่ะหลังๆมาเกมเศรษฐีค่อนข้างที่จะ สร้างเซอร์ไพรส์ให้เราแบบเยอะเลยนะครับเพราะฉะนั้นการคาดเดารอบนี้ก็ค่อนข้างที่จะคาดเดาได้ยากนะครับ คนที่ รอได้ผมแนะนำว่าเก็บเพชรรอดีกว่านะครับ อ่าเพราะว่าตัวละครพวกนี้มันค่อนข้างที่จะเก่าแล้วนะ แต่ตัวที่เล่นได้ยาวๆเนี่ยก็ยังแนะนำแบมบิน่าอยู่นะครับอืมแนะนำแบมบิน่านะ ใครที่ยังไม่มีตัววิกเก่งๆอย่างฮิลด้าอย่างพริ้วอย่างเงี้ยนะครับแนะนำเลยแบมบิน่าผมว่าเอาไปไว้เก็บแจนะครับเอาไปไว้ ทำ quest นะครับเก็บรอบแล้วก็เอาไปเล่นในลีกก็ยังได้เลยทุกวันนี้นะครับเก้า win แบบสบายๆนะครับถ้าเกมอวยด้วยนะ โอเคแบมบิน่าเนี่ยเป็นตัวละครสายวิกที่ไม่ไม่กลัวกันวิกด้วยนะถ้าแบบดวงมานะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ มาแบบ วิเคราะห์กันนะครับตาม แบบฉบับของผมแล้วกันเนาะนะครับเพื่อนๆคนไหนที่ มีข้อคิดเห็นนะครับยังไงนะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ว่าเอ้ยพี่เบิร์ดนะครับผมว่าทำตัวนี้ดีกว่าไหมหรือว่า รออีเวนต์อะไรอย่างนี้นะครับก็พูดกันได้นะครับพูดคุยกันได้เนาะส่วนใครที่ปิดอีเวนต์นะครับปิดเท่าไหร่ก็แนะนำบอกผมหน่อยละกันเนาะว่าคอมเมนต์บอกหน่อยละกันว่าปิดเท่าไหร่ปิดตัวอะไรนะครับใช้กี่เพชรนะครับก็จะได้เป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมคลิปเนาะ คลิปนี้ก็อาจจะยาวนิดนึงนะครับเนื่องจากเป็นการรีวิวแล้วก็อธิบายด้วยนะครับสำหรับผมนะครับวันนี้ก็ถ้ารีวิวผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยเนาะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับจนจบก็ขอขอบคุณทุกคนเลยนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยละกันนะจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ก็นั่นแหละเพื่อนๆนะครับทุกการทุกการกดใจทุกการชมนะครับก็ถือว่าเป็นการ support เจ้าของช่องแล้วนะครับเราก็มีกำลังใจในการทำคลิปเนาะ จุดประสงค์หนึ่งในการทำคลิปเนี่ยมันก็ไม่ได้มีแค่ว่าเราจะทำถึงยอดแล้วก็เพื่อสร้างรายได้นะครับมันก็ทำให้เรารู้สึกแบบมีกำลังใจในการกล้าคิดกล้าพูดหรือว่า แสดง ศักยภาพตัวเราออกมาเผยแพร่ให้ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปรู้นะครับ การทำคลิปมันไม่ใช่แค่เราแบบรู้ทุกอย่างนะเพื่อนๆนะเพื่อนๆก็สามารถแชร์ประสบการณ์หรือความรู้เพื่อแลกเปลี่ยนกันได้นะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละกันเนาะเพื่อนๆว่าจะมารีวิวรีวิวจี้นะครับที่ปิดไปก็ไม่ได้รีวิวเลยนะครับเนื่องจากค่อนข้างที่จะ งานเยอะนะครับช่วงนี้นะผมก็ กำลังตัดสินใจในการที่จะเปลี่ยนงานด้วยนะครับก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยว่างนะเพื่อนนะเคลียร์งานอยู่นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็เจอกันเพียงเท่านี้ละกันนะครับไว้เจอกันใหม่ อีเวนต์หน้าเนาะเพราะว่าน่าจะนู่นแหละนะครับพฤหัสหน้าเลยเนาะหรือไม่ก็อาจจะเป็นวันจันทร์นะมีอีเวนต์จี้อัปเดตเข้ามาหรือว่าวันอังคารเนี่ยนะครับอาจจะมีจี้แทรกเข้ามาเนาะก็คอย ติดตามแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ รักเพื่อนๆทุกคนนะครับ